สนับสนุนโดยโรงพยาบาลรามคำแหง
คุณหมอครับในกรณีที่เขาบอกว่าเป็นโรคผิวหนังเนี่ยนะครับ ครับ เป็นโรคอะไรกันครับผิวหนัง
โรคผิวหนังที่เจอบ่อยๆเนี่ยก็คือสิวนะครับ
ครับ
อันดับสองนี่ก็เป็นผื่นผิวหนังอักเสบที่เรียกว่าเอ็กซีมานะครับอันดับสามก็คือเป็นกลุ่มโรคพวกสะเก็ดเงินนะครับแล้วก็อันดับสี่ก็เป็นพวกโรคผิวหนังอื่นๆเช่นพวกโรคด่างขาวส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่มีอันตรายต่อสุขภาพอะไรทั่วไปสักเท่าไหร่แต่จะมีผลเสียกับสุขภาพจิตได้
ครับ รักษายังไงครับ
การรักษาส่วนใหญ่ก็จะเริ่มจากการใช้ยาทาก่อนนะครับถ้ายาทาแล้วไม่ได้ผลก็อาจจะมียารับประทานนะครับถ้ายารับประทานไม่ได้ผลอีกก็อาจจะเป็นการรักษาพิเศษอื่นๆในบางกรณีเนี่ยเราอาจจะต้องใช้แสงอาทิตย์เทียมเข้ามาช่วยเพื่อรักษาในรายที่เรื้อรังหรือว่ารุนแรงหรือว่าไม่ตอบสนองต่อการรักษาด้วยยาครับก็เป็นการใช้คลื่นแสงในช่วงคลื่นของ ยู วี นะครับ ยู วี ก็คืออัลตราไวโอเลตซึ่งเจอในแสงแดดมาใช้ในการรักษาโรคนะครับการรักษาด้วยแสงอาทิตย์เทียมนี้ก็จะมีอยู่แบ่งใหญ่ๆได้สองแบบนะครับก็คือแบบที่หนึ่งคือฉายทั้งตัวเป็นหรือเป็นเฉพาะพื้นที่
ครับ
กับฉายเฉพาะจุดครับ
แล้วเทคโนโลยีนี่นี่นานหรือยังครับ
ถ้าเป็นการฉายแสงทั้งตัวหรือฉายเป็นพื้นที่เนี่ยคงมีมานานแล้วครับยี่สิบกว่าปีแต่ในรายที่เป็นเฉพาะจุดเนี่ยเพิ่งมีการรักษาเนี่ยมาประมาณสักไม่น่าจะเกินสิบปีครับ
แล้วเหมาะสมกับการรักษาโรคที่ว่านี้ ที่สุดหรือเปล่าครับ
ทางปฏิบัติของทั่วโลกเนี่ยเขาถือว่าการรักษาด้วยแสงอาทิตย์เทียมเนี่ยได้ผลดีมากในสะเก็ดเงินและด่างขาวครับ
ครับ
รวมถึงผิวหนังอักเสบเรื้อรังทุกชนิดครับ
มันมีวิธีไหนที่จะป้องกันไหมครับที่จะไม่ให้เกิดโรคอย่างที่ว่านี่ด่างขาวก็ดีหรือเอ็กซิมาอะไรก็ดีเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ยหา วิธีการป้องกันเนี่ยค่อนข้างจะยากเพราะโรคผิวหนังส่วนใหญ่เนี่ยมันถ่ายทอดทางพันธุกรรมดีที่สุดเลยก็คือหลีกเลี่ยงความเครียดหลีกเลี่ยงความวิตกกังวล
ครับ
นะครับเพราะว่าเขาพบว่า ปัญหาทางจิตใจเนี่ยจะมีผลรบกวนและทำให้เกิดปัญหาทางผิวหนังได้ด้วย
ครับ
มันก็คงต้องรักษาใจให้ดีก่อนข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็รับประทานอาหารให้มี ประโยชน์ครบห้าหมู่สะอาด
ครับ
นะครับ
ก็น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องโรคผิวหนังแล้วก็ถูกโรคหลายๆอย่างเนี่ยนะครับมารุมเร้า ฟังคำแนะนำของคุณหมอพีรพัฒน์แล้วก็ขอให้นำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ขึ้นนะครับและอย่าลืมติดตามอุ่นใจใกล้หมอในตอนต่อไปครับ